แต่ไม่ลดไม่เบรกเลย คือราคาทองคำนิวยอร์กสหรัฐปิดส่งท้ายศุกร์ที่ 12 กันยายน แม้จะกระตึบนิดหนึ่งแต่ก็ new high ต่อเป็นครั้งที่ 35 ของปีนี้นะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย SCBX กลุ่มเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำของเมืองไทย แต่ไม่ลดไม่เบรกเลย คือราคาทองคำนิวยอร์กสหรัฐปิดส่งท้ายศุกร์ที่ 12 กันยายน แม้จะกระตึบนิดหนึ่งแต่ก็ new high ต่อเป็นครั้งที่ 35 ของปีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ แรงซื้อของราคาทองคำนิวยอร์กสหรัฐนั้นถือว่าแม้จะปรับฐานไป 2 รอบ คือปรับราคาทำกำไร 2 รอบ รอบแรกนี่ขึ้นมา 7 วันติดปรับรอบหนึ่งเสร็จแล้ว 4 วันติดปรับรอบที่2เนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าปิดส่งท้าย 12 กันยายนเนี่ยนะฮะก็ยังขึ้นต่อแล้วกลับมาขึ้นได้แบบค่อนข้างที่สวย 2 หลักเลยนะฮะ Gold Spot ที่นิวยอร์กสหรัฐ 12 กันยายนนั้นขึ้น 13 เหรียญ59 เซนต์ประมาณ 0.4% ครับและปิดไปที่ 3,648 เหรียญ55 เซนต์ต่อออนซ์นะฮะนั่นก็หมายความว่าอะไรครับ Gold Spot เดินหน้าทำ new high ต่อหลังจากที่ทำกำไรรอบล่าสุด 3 วันติดและทิ้ง 1 วันเนี่ยนะฮะเป็นครั้งที่ 35 ตั้งแต่ต้นปีจนถึงเมื่อวันศุกร์ที่ 12 กันยายน ทองคำ Gold Spot ขึ้นทั้งหมด new high 35 ครั้งเข้าไปแล้วนะครับ แต่ก็ต้องว่ากันต่อไปฮะว่าตกลงแล้วอันเนี้ยเป็น new high 3648.55 ราคาปิดนะฮะแต่ราคาสูงสุดระหว่างวันยังต้องรอ เพราะว่า 3,673 เหรียญ95 เซนต์นั่นคือ intraday new high ตลอดกาลต้องดูครับว่าสัปดาห์นี้จะกระแทกถึงจุดนั้นได้หรือไม่นะครับ ส่วน Gold Future ก็ใช้ได้นะครับสำหรับการปิดราคา Gold Future ในช่วงของวันศุกร์ที่ 12 กันยายนที่ผ่านไปเนี่ยก็ขึ้นมาถึง 12 เหรียญ80 เซนต์นะครับและราคาปิด Gold Future ราคาทองคำส่งมอบล่วงหน้าเนี่ย 3,686 เหรียญ40 เซนต์อู้ขึ้น 0.3%ครับ และนั่นก็เลยกลายเป็น new high ครั้งใหม่ เมื่อวันศุกร์ที่ 12 กันยายนทำให้ราคาทองคำส่งมอบล่วงหน้าทำ new high ทั้งหมด 34 ครั้งตั้งแต่ต้นปีนี้จนถึงศุกร์ที่ 12 กันยายนที่ผ่านไปนะครับ และท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าเฉพาะกันยายนนะ 1 ถึง 15 กันยายนเนี่ยนะฮะทองคำ Gold Future ทำ new high ทั้งหมด 8 วันในเดือนกันยายน เรียกได้ว่าเลยครึ่งของวันแล้วทั้งบททั้งวันทำการทั้งไม่ทำการเนี่ยทองคำครึ่งหนึ่งของ 2 สัปดาห์แรกเป็น new high หมดเลยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเราเห็นสัญญาณของเมื่อวันศุกร์ที่ขึ้นได้ดุดันอย่างนี้ 2 หลักกว่าๆเนี่ยนะครับเหตุผลก็ชัดฮะเพราะว่าทุกคนกำลังมั่นใจเข้าไปมากขึ้นเรื่อยๆ เติมเต็มกับความรู้สึกมั่นอกมั่นใจครับว่า 16-17 กันยายนนี้เปิดขึ้นมานี่นะครับสัญญาณชัดมากๆเข้าไปเรื่อยๆว่าจะลงดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ และนั่นหมายความว่าถ้าหากว่าสัญญาณมาแรงขนาดนี้ก็ต้องไปดูตัวชี้วัดว่าความมั่นใจเขาเท่าไหร่ตอนนี้ 99% นะฮะ โอกาสที่จะลงดอกเบี้ยธนาคารกลางสหรัฐสลึงหนึ่งหรือ 0.25%คือตอนนี้ตลาดในอเมริกาเนี่ยไม่ต้องมานั่งถามว่าลงหรือไม่ลง ควรจะถามว่าลงเท่าไหร่ถูกไหมฮะเพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนเขามั่นใจอย่างนี้จริงๆนะฮะชุดข้อมูลทั้งหมดที่ตอกย้ำว่าการตัดสินใจคราวนี้ครั้งแรกในรอบ 9 เดือนที่ธนาคารกลางสหรัฐต้องลงดอกเบี้ยเนี่ยมันมาตั้งแต่ช่วง 2 สัปดาห์พูดง่ายตีซะว่าตั้งแต่ต้นกันยายนเป็นต้นมาไล่ไปตั้งแต่ตัวเลขเงินเฟ้อผู้ผลิตไล่ตั้งแต่เงินเฟ้อผู้บริโภคทั่วไปไล่ไปตั้งแต่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรไล่ไปตั้งแต่อัตราการว่างงานที่เร่งตัวเพิ่มสูงขึ้นไล่ไปแต่จำนวนงานที่เปิดรับสมัครในอเมริการายไตรมาสและรายเดือนจนกระทั่งมาถึงการจ้างงานของภาคเอกชนทั้งหมดเป็นตัวเลขที่สรุปได้อย่างนี้ก็คือครับเงินเฟ้อไม่ดื้ออยู่ในเป้าหมายแถมขาลง 2. การว่างงานเพิ่มสูงขึ้นมีปัญหา 3. ตลาดการจ้างงานอเมริกาเปราะบางอ่อนแอลงเห็นไหมฮะเนี่ยมันกลายเป็น 3 สัญญาณพลังบวกที่ทำให้ทุกคนก็ดูจะมั่นใจนะครับและสัญญาณที่ 4 คืออะไรรู้ไหมฮะจำได้ไหมครับวันที่ประธานธนาคารกลางสหรัฐเจอโรมพาวเวลพูดที่การประชุมเศรษฐกิจที่แจ็กสันโฮลไวโอมิงเห็นไหมฮะนั่นเป็นครั้งแรกที่ตลาดตีความเลยนะครับว่าโอ้โหไม่เคยเห็นคุณลุงแกพูดอย่างนี้เลยนะฮะบอกว่าเปิดโอกาสอยู่นะว่าการประชุมกันยายนเนี่ยจะมีการพิจารณาดอกเบี้ยนะครับใช้คำว่าเปิดโอกาสเนี่ยนะครับมันคือเป็นครั้งที่สวนกับทุกประโยคที่เคยให้สัมภาษณ์มาก่อนหน้านี้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นทั้งหมดจึงได้มั่นใจครับว่าตอนนี้ไม่ 98 ก็ 99% นะครับว่าจะลงดอกเบี้ยในการประชุม 16-17 กันยายนนะครับตามเวลาของในอเมริกานะครับส่วนบ้านเราก็รอวันที่ 18 กันยายนว่าเขาจะลงหรือไม่ลงถึงที่ถามไปเมื่อสักครู่ว่าตกลงท่านผู้ชมคิดว่างานนี้ธนาคารกลางสหรัฐลดหรือไม่ลดดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นในวันที่ 18 กันยายนตามเวลาไทย 17 กันยายนตามเวลานิวยอร์กเนี่ยถ้าเขาลงดอกเบี้ยนะครับท่านผู้ชมครับจะเกิดอะไรขึ้น กับราคาทองคำนะฮะจะเกิดอะไรขึ้นนะมีอยู่2อย่างฮะ ไม่ทำกำไรก็ไปต่อเพราะอะไรฮะเพราะตอนนี้แรงส่งถ้าสมมติกันยาลงจริงเขาจะทิ้งน้ำหนักไปที่ตุลาคมรอบต่อไปเลยนะฮะว่าก็จะต้องมีลงอีก ตอนนี้หลายสำนักหลายธนาคารสถาบันการเงินที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเป็นระดับธนาคารพาณิชย์ชั้นนำเนี่ยจะให้น้ำหนักการลงดอกเบี้ยถึง3ครั้งติดต่อกันภายในที่เหลืออีกประมาณเพียงแค่4เดือนสุดท้ายเนี่ยงั้นถ้าไม่นับกันยาเขาจะเหลืออีก2รอบก็อาจจะมีลงรอบละสลึงเป็นไปได้บางสำนักให้ไปถึงตอนนี้อะไรรู้ไหมฮะกันยายนนี่ลงแบบ jumbo rate เลย jumbo rate คืออะไรรู้ไหมฮะ50 ตังค์ฮะคือ rate ใหญ่ๆไปเลยครับไม่ต้องแบบสลึงไม่ค่อยแบบค่อยๆลงทีละนิดเป็นขั้นเป็นตอนตามสไตล์ของแบงก์ชาติอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นในวันที่ 17เนี่ยนะฮะลงสลึงก็ถือว่าตามคาดนะครับลง jumbo rate อันนี้ผิดคาดเลยนะฮะถ้าลง jumbo rate เนี่ยทองกระชากกระฉูดทันทีมากกว่าที่จะคิดเอาไว้ซ้ำโดยเป็นต้นไปนะฮะนั่นเพราะอะไรแสดงว่าเศรษฐกิจอเมริกาแย่กว่าที่คิดแย่กว่าราคาทองคำที่มีการไล่เก็บใส่ราคาใส่จากปัจจัยไปก่อนหน้านี้เรียงมาเรียบร้อยจนกระทั่งตอนนี้มันยืนเหนืออยู่ประมาณ 3,600 กว่าดอลลาร์สหรัฐอันนี้จับตามองกันดูนะครับแล้วคำถามต่อไปถามท่านผู้ชมฮะ ท่านผู้ชมคิดว่าวันที่ 17 กันยายนเนี่ยแบงก์ชาติสหรัฐถ้าลงดอกเบี้ยนะ ถ้าลงดอกเบี้ยนะฮะ ลงสลึงหรือว่าลง 50 ตังค์ส่ง ถ้าใครคิดว่าลงสลึงพิมพ์สลึง ถ้าใครคิดว่าลง 50 ตังค์พิมพ์ 50 ตังค์นะครับหรือถ้าใครคิดว่าสลึงลง 0.25% ก็พิมพ์ 0.25 หรือถ้าใครคิดว่าลง 50 ตังค์ก็พิมพ์ 0.5 ส่งมาคำถามที่2แล้วนะฮะท่านผู้ชมคิดว่าแบงก์ชาติสหรัฐถ้าลงดอกเบี้ย 17 กันยายนเขาจะลงดอกเบี้ย 0.25 หรือ 0.5 หรือพูดง่ายครับเขาจะลงสลึงหรือจะลง 50 ตังค์ส่งมาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะรู้ครับว่าท่านผู้ชมนั้นคิดอ่านกันแบบไหนอย่างไรกันนะครับ